สวัสดีค่ะฉบับสวัสดีพี่น้องแฟนคลับทางช่องทุกทุกๆท่านนะคะทำมื้อนี้นะคะฉบับกระเดินทางนะคะมาอยู่นะคะ ที่บ้านคุณแม่แป้นนะคะ ซึ่งพี่น้องแฟนคลับทางช่องเรียกร้องเขามาหลายนะคะ ให้มาติดตามแนวทางตัวเลขโค้งสุดท้ายนะคะ ของคุณแม่นะคะเนาะว่าคุณแม่สิฝากตอนพี่น้องเป็นตัวใดฟันเน้นเป็นตัวใดนะคะอ่ามารอเบิ่งน้กันนะคะว่างวดนี้คุณแม่จุดถูกนำบอนะคะ คุณแม่สิได้ฝากตอนพี่น้องบอนะคะ เขามารับชมคลิปนี้แล้ว มักรัวาชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องนะคะ พี่น้องคะเอาค่ะพี่น้องคะเพื่อเป็นการบ่เสียเวลานะคะค่ะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางพร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่ค่
สวัสดีครับ คุณแม่ครับ
ครับคุณแม่
ค่
ะ
ครับ
ะ
ครับ
พา FC ครับมาตามโค้งสุดท้ายท้ายสุดครับคุณแม่
มาก ครับตามคำมั่นสัญญาเนาะแม่เนาะครับ
เออ เออ
ว่าสิให้
โค้งสุดท้ายมื้อนี้ล่ะอืม
ชุดตัดคัดเน้นโค้งสุดท้าย
ครับ
ครับ
อันเขาว่าเขาก็ขอโทษเด้อ FC ก็ได้
ครับ
ครับผม
เพราะว่ามันเป็นเลขคำนวณ
ครับ
ครับ
มันก็
สูตรคำนวณเนาะแม่เนาะ
มันตัวใดก็
จากสูตรคำนวณ
จะว่ายายเด้อ
ครับ ครับมื้อนี้เป็นตอนแรกของวันที่สามสิบเอ็ดนะครับ พี่น้อง อ่าก็คือเฮามีนัดหมายกันกับคุณแม่นะครับ ว่าสิปล่อยชุดตัดคัดเน้นให้ FC นะครับ แล้วก็หวังว่า FC ก็คือสิไปหาจับสลากกินแบ่งรัฐบาลท่านอยู่ดอกเนาะครับเช้ามื้อเช้าแต่เช้าเนาะเพราะว่าทางช่องเฮามาเย็นนี้ก็คือสิปล่อยคลิปให้ FC ได้รับชมกันเลยนะครับ เอาแม่งวดก่อนน่ะถ้าปล่อยชุดเต็มไปเนาะแม่เนาะ
เอา ทวน ทวนชุดเต็มก่อนครับ
เออ
ครับอ่าให้ FC เฮาเบิ่งเนาะแม่เนาะ
นี่เด้อค่ะชุดเต็ม แต่ว่าบ่ทันแม่นชุดคัด
ครับ
ครับอ่านี่เป็นชุดที่ทั้งเฮาปล่อยคลิปไปนะครับ
อ่า อ่า
FC นะครับ นี่ครับปล่อยคลิปเป็นคลิปแรกนะครับ
เป็นชุดเต็มครับของ
ครับบางใบ
อืม
คุณแม่
FC ก็จิ
เอาเอาไว้เบิ่ง
ครับ
ถ้าว่าบ่ซื้อกว่านี้ก็ฟังเบิ่งงวดใหม่อีก
ครับสำหรับผู้มักนะครับก็
อ่าอ่า
สามารถจัดได้นะครับคัดเอา
คัดเอา อืม คัดเอา
นะครับ สายวิ่งคุณแม่วิ่งไปที่ 6 กับ 1 นี่คือเป็นคลิปแรกเด้อ FC ครับ นี่เป็นชุดเต็ม
คลิปต่องวด ชุดเต็มของคุณแม่
คลิปต่อหวดนะครับ แล้วก็มื้อนี้นะครับสำหรับ FC ผู้มักชุดเต็มของแม่ก็แคปหน้าจอไว้พิจารณานะครับ เพื่อเป็นแนวทางเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
ครับ แล้วก็มื้อนี้คุณแม่สิให้ชุดตัดคัดเน้นก็คือว่า แม่สิฟันให้ตัวใดเน้นไปตัวใดนะครับ เอา FC เฮาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะแม่เนาะ
อืมจ้าจ้า
ครับ
เดี๋ยวแม่สิวงให้เนาะ
ครับให้คุณแม่วง
ครับ
อืม
ให้
สำหรับผู้งบหน่อย
แล้วก็สำหรับสายวิ่งสายแลนเท่ากับวิ่งหกกับหนึ่งคือเก่าเนาะแม่เนาะ
วิ่งหกกับหนึ่งเลยค่ะ
ครับอ่ารอแอดเขียนจะน้อยเอาคุยกับคุณแม่ไปเด้อเบากุ้งเด้อ
อืม
ครับ เอาคุณแม่ฝันดีบ่ครับงวดนี้
งวดนี้แม่บ่ได้ฝันเลยแม่
อ๋อ
บ่ฝันเลยติแม่
บ่บ่ฝันงวดก่อนว่าฝันว่าได้แหวนอยู่งวดนี้
ครับ
เฮ้ยสิแม่นมื้อแลงสิฝันก็บ่จักบ่บ่
อืมบ่ครับ
ครับ
ทันฝันจักเที่ยเลย
คือว่าคุณแม่ได้จุดธูปขอเป็นจั่งใดครับเลขธูป
เออ แม่นแม่นอยู่แม่ก็ได้จุดธูปอยู่คืนวันพระใหญ่
โอ
อืม
้
อา
คืนวันพระใหญ่
แม่จุดธูปแล้วแม่นบ่แม่
จ้าแม่จุดธูปแล้ว
คุณแม่ก็ได้จุดธูปขอพรครับ
อืม
เอาเบิ่งเลขธูปคุณแม่นำกันครับ
อา
ค่ะ พี่น้องก็เตรียมแคปหน้าจอเด้อค่ะเลขถูก
เอาเบิ่งเลขธูปก่อนนะครับ FC ครับ
เบิ่งเลขธูป
นะคะเนาะ
เอาเบิ่งเลขธูปเด้อค่ะเด้อถ้ามันแม่นกับผู้ใด
เอาไปพิจารณาครับเป็นตัวเลขแนวทางครับผม
เออผู้ผู้มักก็อืมฟ้าว
สำหรับเลขธูปคุณแม่แป้นครับ
อืม
จุดมือวันพระแม่นบ่แม่
จ้าแม่จุดวันพระใหญ่นั่นล่ะคืนวันพระใหญ่
โอ้วันพระใหญ่ที่ผ่านมาเนาะ
อืม
ครับ อ่า
สี่ห้าห้าเนาะ
สี่ห้าห้าเนาะแม่เนาะโอ้เอา
จ้า
FC อยากตัดตัดเบิ่งตัดเลนเบิ่งนะครับ FC ครับเอาตัดเลนเบิ่งเด้อครับ FC นะครับ
เอาไปพิจารณาเบิ่งถ้ามักก็จัดขัดก็ผ่าน
ครับ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นเลขคำนวณ แม่ก็บ่รู้จักว่ามันสิออกตัวใดเลขก็ได้ แต่ว่าแม่คำนวณได้ตัวใดแม่ก็เลยเอาให้
ครับผม
ครับ
มันก็มีเข้ามีหลุดเนาะ
ครับเป็นธรรมดาแม่
ครับเป็นธรรมดาของตัวเลขแนวทางครับ
ธรรมดา อืม
คุณแม่งวดนี้มีเลขธูปให้เฮาพร้อมครับสำหรับโค้งสุดท้ายครับ
เห็นกันมาเนาะ FC ครับนี่เป็นแนวทางนะครับ ตัวเลขของคุณแม่แป้นเฮานะครับเพิ่นจุดธูปมือขึ้นวันพระใหญ่นะครับ ที่ผ่านมานะครับ เด้อ455เนาะแม่เนาะ
จ้า
ถ้าตัดเลนก็สิตัดได้เลยแม่4554เนาะ
สี่ห้าสี่กับห้าห้าเท่านั้นแหล้ว
เท่านั้นแล้ว 55เท่านั้นได้แม่
ครับ
4554แล้วก็55เท่านั้นแล้วครับมันเป็นเลข
มีสามตัว
ครับสามตัวเอา FC นี่เป็นแนวทางนะครับ
เอาแคปหน้าจอไว้ครับ
แคปหน้าจอไว้ แล้วบัดนี้นะครับ FC สิให้คุณคุณแม่เฮาเบิ่งก็คือครับเป็นชุดตัดคัดเน้นแล้วนะครับให้ FC นะครับเป็นชุดตัดคัดเน้นว่าแม่เฮาสิวงกลมให้ตัวใดแน่เนาะแม่เนาะ
จ้า
เอาแม่ จับโซ่ให้ FC เฮาเบิ่งก่อนเนาะแม่เนาะ
เอาเบิ่งก่อนเด้อบัดเดี๋ยวแม่แม่สิจั่งสิวงให้เนาะ
ครับเบิ่งก่อนเดี๋ยวแม่สิวงกลมให้ครับเอา
ชุดตัดคัดเน้นๆโค้ง
อืม
นี่ครับ
สุดท้ายท้ายสุดครับ
อืม
คุณแม่วิ่งไปหกกับหนึ่งคือเอาเด้อครับสำหรับสายวิ่งเฮาแล้วก็มีหกเก้านะครับหกเก้าหกศูนย์ห้าเก้าสามหกแล้วก็สองหกหนึ่งห้าแปดหนึ่งหกแปดเลขทั้งเบิดอยู่นี่สิมีอยู่
จ้า แปดชุด
แปดหางแปดคูเนาะแม่เนาะครับแปดหางแปดคู
จ้า
กลับบ่คุณแม่นี่
ฮะ
แปดหางนี่กลับบ่
บ่กลับ
บ่กลับครับ
ครับ
ก็แล้วแล้วแต่ FC ว่าสิกลับ
ครับบัน
ครับผมครับเอา
อา
ครับผมขอบอกกับ FC ว่า อันนี้เหลือแปดหางนี่ คุณแม่เฮายังสิตัดให้อีกอยู่นะครับ แต่ว่าสำหรับผู้ใดมักแปดชุดนี้แปดหางนี่แคปหน้าจอไว้สิเอาเบิดก็ได้
อืม
ที่คุณแม่สีวงกลมต่อไปนี่คือวิ่งวงกลมเป็นส่วนตัวเนาะแม่เนาะ
จ้า
มักเป็นการ
ครับผม
แม่แม่มักเป็นส่วนตัวอืม
ส่วนตัว ครับ
เอาครับ
แล้วแม่
อ่า
เอาวงเลยคุณแม่
แม่สิวงให้เด้อบัดเด้อ
ครับ
ครับผม
อ่าครับบาคุณแม่เฮาสิวงให้ตัวใดนะครับ
เก้า
อ่าครับ
อืม ลงไปนี่ซะ
ครับ
อืมครับแม่
สี่คู่เน้นๆครับผม
สี่คู่เด่นๆเอา
อันนี้เลยค่ะ FC นี่ เบิ่ง
เอาครับ
ครับ
อืม
ชัดเจนเด้อครับ คุณแม่เขาวงตัวไหนนะครับ แคปหน้าจอไว้นํนะครับ FC ครับก็คือสิชัดเจนอยู่เนาะครับแนวทางตัวเลขเนาะครับ เพราะว่า ครับเอาครับ คุณแม่เฮาตัดคัดเน้นให้แล้วครับ คุณแม่วงกลมไปที่หกเก้าหกศูนย์ห้าเก้าแล้วก็แปดหนึ่งคือผมบอกเมื่อกี้นี่เนาะครับ คุณแม่เนาะถ้าผู้ใดมักถึงแปดหางกะพิจารณาได้เนาะแม่เนาะ
อืม จัดโลดอืม แต่ว่ามักคัดเอาเบิ่งตัวใดมาจากของมัก
ย้ำนะครับ ครับก็ย้ำว่าเป็นบนล่างเนาะแม่เนาะ
ครับ
จ้า
ครับย้ำว่าเป็นบนล่างเด้อครับ FC
ผู้ใดจะกลับก็กลับได้
ครับผู้ใดจะกลับก็กลับได้
อืมว่าบ่มั่นใจก็คือกลับเอา
ครับ
ครับกสิเหลืออยู่สี่หางครับที่คุณแม่วงกลมหกเก้าหกศูนย์ห้าเก้าแปดหนึ่งนี่ครับที่คุณแม่วงกลมหกเก้าหกศูนย์ห้าเก้าแปดหนึ่งที่เหลือบ่แม่นว่าแม่บ่มัก
แม่ก็มักคือกัน
แต่ว่าแม่เน้นครับแม่ก็มักคือกัน แต่ว่าการวงกลมการเน้นมันสิเน้นเบิดบ่ได้เนาะแม่เนาะ
แม่ก็มักคือกัน แม่น
ครับ นี่ก็คือแนวทางเด้อ
เออ
FC ครับถ้ามักกระจัดพี่น้องถ้าขัดใจก็ผ่านคือคุณแม่เฮาเว้านะครับ
อา
เอาสุดท้ายนี่ FC แคปหน้าจอไว้แนวทางตัวเลขของคุณแม่แป้น
แคปหน้าจอเลย อืม
ครับอ่าสุดท้ายนี้ก็ขอกราบขอบคุญขอบคุณคุณแม่เป็นอย่างสูงครับ
จ้าให้ขอให้ FC
เอ่อที่แบ่ง ครับ
พากันพิจารณาแล้วคันว่าตัวใดมักก็จัดหนักๆเลยโลด
ครับผม
แม่นครับคุณแม่เอาให้โชคให้มานน้ำกันเนาะครับแม่เนาะ
อืม อา ให้โชคให้มานำกันเบิดทุกคนผู้ใดเข้ามาเห็นคลิปนี้ก็เบิ่งเพิ่นแหน่เด้อ
ครับ ครับเอาฝากกดไลค์กดแชร์เนาะแม่เนาะ
อืม พ่อไล่นำโชคบ่
ครับพ่ออ่าช่องวิไลให้โชคครับ
พ่อวิไลอืม วิพ่อวิไลให้โชคแล้วก็บ่าวกุ้งให้โชคเด้อ
ให้โชค ครับ
บ่าวกุ้งผ้ารวยครับชบาผ้ารวยครับผม
ป้าเออพากุ้งเออ
สาวเล่าวผ้า
สี่ช่องนี่ล่ะ
สาวลาวผ้ารวย
รวย ครับ
อ่า
แล้วก็ย้ำเลขทูบเด้อ FC ครับย้ำเลขทูบเอาแม่เดี๋ยว เอาสี่ซะผมว่า
เขียนเลขถูกใส่ว่าทางใต้เนาะ
ลืมเขียนเลขเพียความชัดเจน
อืม
ให้ FC เฮาเบิ่งครับเพียความชัดเจนเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
นี่เป็นเพียงแนวทางหามันหมานเนาะแม่เนาะ
จ้า
ค่ะเลขถูกกับสี่ห้าห้าเนาะพี่น้องเนาะก็สิเห็นกันแล้ว
เขียนยาวลงเขียนสูง
ครับ
สี่ห้าห้า
แคปหน้าจอไว้นะคะเนาะค่ะ
ครับ
ตัวเลขแนวทางของแม่เพิ่นนะคะ พี่น้องก็แคปหน้าจอไว้บ่ว่าสิเป็นเลขธูปเลขสูตรคำนวณนะคะ เพื่อมักเพื่อชอบเราก็จั่งตามนะคะบ่มักเราก็ปล่อยผ่านเด้อค่ะ
อ้าว
เอาแม่ เอาครับเอาให้ FC เขาเบิ่งเพียความมั่นใจ
นี่ได้อจ้าเลขธูป
ครับ
ครับ
ที่ยายจุดวันพระใหญ่
ครับ
ผ่านมานี่ล่ะ
เลขธูปในกรอบสี่เหลี่ยมนี่ครับ FC ครับ ของคุณแม่แป้นเฮาเพิ่นจุดเมื่อวันพระที่ผ่านมานะครับสี่ห้าห้าอ่าเลขสามตัวพี่น้องลองวิ่นเบิงมันก็วิ่นบ่ยากหรอกแม่เนาะมันสี่ห้าห้าสี่เท่านั้น
ค่ะ
ครับ
จ้า
แล้วก็ห้าห้าเอาครับ
นั่นล่ะ
แคปหน้าจอไว้เด้อ FC ครับ เอาครับ สุดท้ายนี้ขอบบุญขอบคุณแม่เด้อครับ
จ้
ที่
ที่แบ่งปัน
า
แบ่งปันแนวทางครับผม
แนวทางให้ FC ครับ
ขอให้ FC ทั้งหลายถือถือกันเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อจ้าเด้
ก็กลับ ปังๆเนาะแม่เนาะ
อ
ครับผม
ครับขอบคุณครับแม่
จ้า
ขอบคุณคร
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ับ
แม่ค่ะ
สวัสดีครับ
จ้า
เอาค่ะพี่น้องคะหลังจากที่รับชมรับฟังแนวทางนะคะกับคุณแม่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเนาะเพื่อมักเพื่อชอบนะคะ พี่น้องก็แคปหน้าจอไว้นะคะ
วิ่งที่นี่มันส้นแปด
บ่มักก็ปล่อยผ่านเด้อค่ะคุณ
คือว่าเป็นหกแปดก่อน
คุณแม่เพิ่นก็นำเสนอเป็นเพียงแนวทางนะคะ
งวดนี้ติแม่
มันส้นแปด
ฝากตอนพี่น้องนะคะ แฟนคลับทางช่องทุกท่านให้ได้มีโชคมีลาภนำกันนะคะเนาะอ่าแนวทางตัวเลขของแม่เพิ่นก็ถือว่างามอยู่พี่น้องเนาะรู้สึกว่าสิดังไปแล้วนะคะ ค่ะบ่เป็นหยังนะคะเนาะหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลพอสิหาได้อยู่นะคะ เอาสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ